ผมได้จำลองห้องคลอดให้กับเอิร์นไดเม่และก็ลูกสาวของผมครับเพราะว่าเอิร์นต้องตื่นเต้นแน่ๆและผมก็ตื่นเต้นมากๆเลย โรงพยาบาลของผมเองนะครับที่ผมสร้างมากับมือโรงพยาบาลไดเม่ ได้มีข้อมูลของเอิร์นมากมายครับผมมีข้อมูลประมาณ10 ปีที่ผมได้คบกับมันมาเอิร์นชอบอะไรเอิร์นไม่ชอบอะไรผมก็จับใส่หมดเอิร์นชอบใช้สบู่ไดเม่แล้วก็ครีมไดเม่ครับครีมพอกผิวครีมนี้ใช้ได้หมดเพราะว่าเอิร์นชอบมากนี่ผมจะพาดูห้องคลอดอันนี้คือแผนกต้อนรับนะเดี๋ยวจ้างพนักงานมาเป็นพนักงานต้อนรับนะครับอันนี้ผมจ้างมาแบบจ้างเป็นแสนอ่ะเพื่อความ VIP เพื่อความพรีเมียมดูแลอย่างดีไม่ให้ลูกผมแบบเจ็บไข้ได้ป่วย ห้องคลอดเนี้ยผมคิดราคาล้าน โอ้โห ยังไงครับห้องคลอดแล้วในมีนี้ด้วย ว้าวเพื่อความสุนทรีจะได้ไม่ตื่นเต้นมันจะได้มีความสุขในการคลอดที่จะเบ่งออกมาสถานการณ์จริงอยู่โรงพยาบาลจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนี้นะแต่มันใกล้เคียงที่สุดที่เราจะเป็นไปได้อันนี้ก็เป็นเตียงห้องคลอดเวลาเราจะคลอดเราคุณแม่ก็จะอ้าอย่างนี้ใช่ไหม แต่ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวคุณพ่อจะไปอยู่ด้วยไม่ต้องกลัวเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะที่นี่มีบริการเลือดปลอมเอ้ยไม่ใช่เลือดปลอมที่นี่บริการเลือดนะครับเพื่อสูบฉีดเข้าไปในร่างกายของคุณแม่ไม่ต้องกลัวนะครับความปลอดภัยเป็นเลิศที่เนี่ยมายังไม่จบฮะแล้วเราก็มีคุณหมอที่นี่ด้วยคุณหมอที่นี่จบจากมข.เลยบอกเลยว่าเพลงเข้าเส้นไม่เต้นได้ไงมาฮะต่อฮะเราจะไปห้องสูติสูติมันแปลว่าอะไรวะ
ไม่มีอะไรแค่ป้ายเฉย
อ๋อห้องนี้มีอะไรครับ
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
อันนี้เป็นห้องของสูติเป็นห้องของคุณหมอของเราเองที่จบมาจากมข.เกียรตินิยมอันดับหนึ่งไม่มีประวัติการรักษาคนไข้เลยนะโอ้ตอนนี้คุณหมอกำลังจบจากมข.นะครับดูนะครับนี่
เฮ้ยอะไรคะอุ้ยคุณหมอไม่ว่างสักครู่นะคะ
เอ้า คุณหมอไม่ว่างเสียงแบบรุนแรงมากเลยแต่ผมมีเรื่องด่วนอ่ะเพราะว่าเมียผมจะคลอดแล้วอ่ะผมต้องขออนุญาตคุณหมอก่อนนะครับคุณหมอครับ
ค่ะพี่เลยค่ะ
โอเคไม่มีอะไรแล้วครับ เฮ้ยชิบหายแล้วกู เมียกูจะรอดไหมเนี่ยคุณแม่โอ้ยนอนอยู่เหรอเป็นไงบ้างไปตรวจลูกหน่อยไหมลูกเป็นไงบ้าง
หืม
จะคลอดยัง
ยัง
อ๋อยังเนาะโอเค
ตื่นเต้นมากเลย
ถ้า จะคลอดบอกเขานะเดี๋ยวเขาพาไปคลอดมันมีสถานที่หนึ่งที่เขาเห็นมันมีในอินเทอร์เน็ตอะที่มันบอกว่าจำลองการคลอดทดสอบก่อนว่าไปคลอดจริงมันจะ
จริงเหรอ
จำลองเหมือนจริงมาก
โอ้ยมันยิ่งตื่นเต้นกว่าเดิมไหมเธอ
ไม่เราก็จะได้รู้ไงว่าในห้องคลอดจริงๆมันมีอะไรบ้าง
ตื่นเต้นอ่ะก็อยากไปอยู่
ไปไหมเผื่อ
ป้าเธอเอาเอกสารมาเลยเหรอ
ใช่เขาว่าเขาอยากไปดูไงไอ้จำลองห้องคลอดมันเป็นยังไงเราจะได้รู้ไงว่าเวลาคลอดจริงเราจะได้แบบไม่ตื่นเต้นไงไปในสถานการณ์จริงๆ
เขาว่าทอดจริงยังไงก็ตื่นเต้นก็กลัวเราจะคลอดแบบตอนนั้นมันทรมานนะเธอแต่อันนี้มันจำลองก็เป็นแค่ห้องแล้วก็ไปเจอหมอเจออะไรเฉย
เอ้า แต่ มันก็แบบได้รู้ไงรู้ล่วงหน้านิดนึงได้มีความรู้หน่อยนึงดีกว่าเราไปแบบไม่รู้เรื่องเลย
ๆอืม แต่ อันนี้น่าจะ35 วิอันนี้ถือว่าท้องใหญ่ไหมป๊าป๊า
ใหญ่มากมากใหญ่กว่ามือแล้วตอนนี้ดู
แต่ดูขาบวมบวมเห็นไหม
ขาก็บวมแต่หน้าคุณแม่นี่เป๊ะนะปกติคุณแม่ต้องเป็นสิวนะแต่นี่ดูดิหูยคุณแม่
ใช้เซรั่มนางฟ้าไดเม่กับสบู่ไดเม่ครีมไดเม่เซตนี้เลยเดี๋ยวเผื่อคนอยากรู้อันนี้สำหรับใครที่คนท้องที่ดูคลิปเอิญอยู่นะคะแม่ๆทุกคนที่ดูคลิปเอิญอยู่เอิญอันนี้เอิญบอกตรงๆนะเอิญใช้เซรั่มตัวนี้เน้นเรื่องสิวอักเสบสิวหนองสิวหัวเลือดหน้าพังจากฮอร์โมนท้องเรา
นี่ นี่ อันนี้จะเป็นเน้นเรื่องร อย แล้วก็หน้าขาวกระจ่างใส
ใช่ ตัวนี้เน้นหน้าขาวจริงๆ หน้าเอิญขาวมากต้องทาคอด้วยนะ ไม่งั้นหน้าจะขาวกว่าคอ ทุกคนอันนี้เราใส่สารสกัดโปรตีนเด็กด้วย หน้ามันเหมือนคนฉีดฟิลเลอร์ตลอดเวลาเป็นตัวที่ทำให้หน้าแบบหน้าเราอ่อน
โปรตีนเด็กนี่คืออะไร
มันจะเหมือนแบบหน้าเหมือนหน้าเด็ก1 ขวบเลยอะลองใช้ดูนะทุกคนบอกเลยว่าเอาอยู่มากๆใช่
เอาอยู่จริงนี่ท้องให้เห็นแล้วนะ นี่ไงเจงที่เขาบอกอ่ะ
ฮะ
เราถึงแล้วครับโรงพยาบาลไดเม่ใช่ฮะ
อุ้ยคุณลูกค้า
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนฝากดูแลด้วย
คุณลูกค้าป่วยหรือเปล่า
ขอครับโรงพยาบาล
นะครับ
เอาเถอะ
ในแม่ยินดีต้อนรับครับ
อ่ะนั่งก่อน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 
ครับนั่งก่อนครับซักประวัติก่อนนะครับ
สวัสดีครับอันนี้โรงพยาบาลไดเม่ถูกไหมครับ
ใช่ครับโรงพยาบาลไดเม่ครับ
ที่เป็นจำลองของการท้องนะครับ
ใช่แล้วครับ
อ๋อ
หน้าเหมือนบริการจังเลยวะ
ขออนุญาตเช็คท้องแป๊บนึงนะครับ
เป็นไงฮะ
โอ้ท้องแน่นมากเลยครับ
คืออะไรอะเนี่ย อันนี้คือทำอะไรกันเนี่ย
นี่คือมันคือเครื่องซาวครับเครื่องซาวแบบว่าส่งกระแสจิตเข้าถึงผม
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
เอาเถอะเอาแฟ้มเอกสาร
ประวัติคุณเอิญอยู่ไหนแล้วครับ
อันนี้ของประวัติของน้องไดเม่ครับผมขอแล้วก็ของคุณแม่ด้วย
ของคุณแม่ด้วย
ส่วนอันนี้จะเป็นอันนี้นะคะ
ไหนครับ
อันนี้ชื่อจริง
อันนี้เป็นรูปสาวของน้องไดเม่นะครับนี่เป็นรูปสาวของน้อง
อ๋อนี่คือก่อนหน้านี้ทางคนไข้ไปโรงพยาบาลอื่นมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ค่าใช้จ่ายยังไงบ้างครับคิด
ค่าใช้จ่ายเหรอครับโอ้โหต่อคนใช่ครับไม่ต่ำกว่าล้านครับ
ไม่ต่ำกว่าล้านโอ้ย
วันละล้านไปเลย
เรากลับบ้านกันก่อนไหม
ต้องพักฟื้นอย่างน้อย15วันนะครับหลังจากคลอดแล้วก็คือ
ไม่อันนี้คือเรามาจำลองเฉยๆอะเราไม่ได้มาคลอดอะ
ใช่ครับไม่คือเบ็ดเสร็จคือ15ล้านครับ 15วัน
ฮัลโหลครับ ขอกู้เงิน2 ล้านนะครับพอดีจะจำลองการท้องคลอดครับ
อ๋อไม่พอครับต้อง15ล้าน15วัน
15 ล้านเหรอครับ
ใช่ครับต้องพักฟื้น15 วัน
แล้วทำไมต้องอยู่ 15 ล่ะ
เดี๋ยวขอเพิ่มเป็นจำนวนเงิน15 ล้านนะครับขอกู้มาดูจำลองลูกโอเคอ่ะอนุมัติมาแล้วครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวผมโอนให้นะครับ15 ล้าน
ได้เลยครับผมสแกนจ่ายได้เลยนะครับ
ได้ครับมา ได้ครับ
สแกนเลยไหมครับ
เอาได้ครับ
สแกนลูก
สแกนเลยครับผมสแกนจ่ายเลยครับ
ผมตังค์ไม่พอเดี๋ยวสักครู่นะครับคุณแม่ครับขอตังค์หน่อย
อะไรเนี่ยมึงพากูมาแต่มึงเอาโทรศัพท์กูได้นะคิว
โอเคครับ15 ล้านเรียบร้อยแล้วครับผม
โอเคครับเรียบร้อยครับผมอ๋อช่วยเซ็นชื่อครับหนึ่งด้วยครับ
โอเคเรียบร้อยครับ โอนไปบัญชีไปทางอะไรเนี่ยคิวไดเม่ นี่เจ้าของโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ครับ
ชื่อคุณนะคิวไดเม่คืออะไรแล้วต้องเอาเอกสารอะไรไปให้คุณหมอไหมคะ
อ่าครับเดี๋ยวผมดูให้ครับ
คุณหมอครับมีรถเข็นให้กับคุณแม่ไหมครับ
รถเข็นใช่ไหมครับนี่เลยครับ
อ๋อโอ้พรีเมียมสุด
นี่ครับรถเข็นคันนี้นะครับ
นี่ กูกลัวหงายหลังเลย
ๆอ่ะ คุณแม่ครับ
เดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมเอาเอกสารมาให้คุณหมอก่อน
อ๋อ โอเคครับผม คุณหมอครับเข้าได้ไหมครับ
พร้อมนะครับ
ทำไมเงียบๆวะแปลกๆคุณหมอครับ
อ่าเดี๋ยวลองเปิดดูดิ เอาคุณหมอ
โอ้ขอโทษค่ะสวัสดี
อะไรอ่ะ
อันนี้คือคนไข้เหรอคะ
คุณหมอเต้น
อ๋อเปล่าค่ะเมื่อกี้คุณหมอ
คือ
ออกกำลังกายเหรออ๋อ
แบบว่าเอ็กซ์ไซส์นิดนึงใช่ค่ะใช่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่คุณแม่เอิญใช่ไหมคะนี่คือน้องไดเม่ใช่ไหมพอดีว่าทาง
โห
โอ้
บุรุษพยาบาลใช่ไหม
บุรุษพยาบาล
อ่า
เอ้ย
ค่ะ
เราเป็นแผนกอะไร
เอาเฮ้ย
ผู้ชายเนาะได้ให้ข้อมูลมา
คุณผู้ชายคุณผู้ชายนะ
ใช่ครับ เป็นทุกอย่าง
คุณหมอผมถามตรงๆนะ
ทำไมคะ
นี่เด็กมข
คุณหมอจบมขได้ไงเนี่ย
นี่หมอปลอมหรือเปล่าครับเนี่ยที่เป็นข่าว
ว่าไปหมอมีอันนี้นะ
อะไร
ใบอะไร
ใบเซอร์
ไป security คุณแม่นี่คือน้องไดเม่เหรอคะ
โหน่ารัก
อุ้ยน่ารักม
ใช่ค่ะ
น่ารักมากเลยอายุครรภ์เท่าไหร่แล้วคะ
าก
ตอนนี้อายุครรภ์จะ37แล้วค่ะอีแม่นาง
โอ้
37 เดือนแล้วครับผม
จะมาฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลนี้เลยไหมคะคุณแม่
อ๋อฮะ
ไม่ค่ะอันนี้คุณพ่อมาจำลองคลอดที่นี่ให้ดูค่ะ
ไว้ใจได้เลยคือโรงพยาบาลของเราค่อนข้าง
อ่า
luxury นะคะดูค่ะ
โอ้โหถามตรงๆเลยเอามีไว้ทำไมครับ
โอ้ยไม่ต้อง เพื่อที่จะได้สบายหู
คือ
อ๋
อ่า
น้องในครรภ์จะได้แบบดีด
อ อืม
ดีด
แล้วอันนี้เหรอครับ
อารมณ์ดีอันนี้ให้แบบว่าโอ้นี่คุณแม่ได้เล่นไงได้เล่นกับคุณน้อง
หรือว่าเอาไว้จิกหรือเปล่าครับเวลา
อ๋อ
ไม่เวลา
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่อย่างนั้น
จำลอง
คือเวลาคุณแม่คลอดคุณแม่ฆ่ามากัดได้เลยครับ
ผ่าท้องค่ะเถอะ ค่ะไม่ไหวแล้วผ่าเลย
เดี๋ยวเชิญคุณแม่นั่งนี่
อ่ะคุณพ่อลุก
มาเดี๋ยวขอเติมสายน้ำเกลือสักครู่นะคะคุณแม่คะ
เติมสายน้ำเกลือใส่สายน้ำเกลือ
ป๊าป๊า
มา
โรงพยาบาลไหวไหมเนี่ยเต้ง
ป๊าป๊าต้องใส่สายน้ำเกลือเลยเหรอ
คุณไม่รู้เรื่องเท่าไหร่พอดีคุณหมอนอนน้อยนะคะ
ใช่ต้องใส่สารน้ำเกลือด้วยที่รัก
เออจำลองไว้เลย
มาค่ะมาค่ะ
โอ้ย
มาค่ะมาเดี๋ยวขอใส่ถุงมือก่อนนะคะเพื่อความสะอาดสะอ้านเนาะ
เออ
อันนี้แหละคุณหมอ
มาค่ะคุณแม่ทำใจสบายๆนะคะไม่ต้องคิดอะไรมากทำใจไว้นะ
โอ้
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ
ไม่ต้องคิดเยอะ
เหรอ
อันนี้คือการจำลอง
ค่ะ แป๊บนึงค่ะแป๊บ
จำลองเฉยๆ
ใช
นึง
่
เธอทำไมจำลองเขาต้องใส่น้ำเกลือด้วยไอคิว
เพื่อความ
แบบพร้อมไหมครับ
ใส่ไงวะ
คุณหมอ คุณหมอไม่เอาสิ
ก็พกผูกไปอะเนาะ
อ่าปุก
จำลองจำลองจำลอง
เป็นการจำลองไงตัวเองคุณหมอก็จำลองอันเนี้ย
อ๋อจำลอง
ถุงมือติด
อ๋อ
เดี๋ยวผมขออนุญาตฉีดยาชาไปหน่อยนะครับ
เดี๋ยวคุณหมอ
โอ้ยเดี๋ยว
ฉีดยาชา
อันนี้เป็นบุรุษพยาบาล
ฉีดยาชา
อย่ามาแตะของหมอหยุด
ฉีดยาชา
เอากูออกจากตรงนี้
ให้วิตามินกับคุณแม่ก่อน
วิตามิน
มีวิตามินด้วยเหรอเดี๋ยวหมอ
เฮ้ย ทำไม
วิตามินมันใส่คุณแม่ได้เหรอครับ
มันเป็นสำหรับคุณแม่โดยเฉพาะเป็นเขาเรียกว่าอะไรพิเศษจากเมืองนอกเลยค่ะ
อ๋อ
จากเมืองประเทศอะไรครับ
ไม่เคยใช้คนไหนเป็นคนแรกคุณแม่ดีใจนะคะได้ใช้เป็นคนแรกเลย
ใช่ ประเทศอะไรครับ
ก่อน
ประเทศออสเตรเลีย
อยากให้เลยครับล้านหก
ช่วยเอาแอลกอฮอล์ใส่สายไม่ใช่สายเรียกว่าสำลี
เทปอยู่ไหน
เทปเอ้า ทำไมไม่เอามาล่ะ
เอาคุณเป็นหมอไม่ใช่เหรอครับ
มานะคะเดี๋ยวขอ
ตัวเองเขาอยากกลับบ้านแล้ว
ที่รัก ไหวไหม
เดี๋ยวคุณหมอเจาะเลยเหรอ
ชีพ
ยังขอเช็ดทำความสะอาด
ไม่ต้องกลัวนะ
อ๋อเช็ด
รอ
อันเนี้ยคุณหมอจากมขจบวิชาแพทย์มา
ถูก
ได้
อ๋อ
ค่ะ
เกียรตินิยมอันดับหนึ่งแต
แน่นอน่แต่
ไม่เคยรับเคสที่ไหนเลย
อ๋อ
คุณแม่เป็นคนแรก
เพราะว่าปกติคุณหมอจะรับเคสที่พิเศษสุดๆจริงๆ
อ๋อคนภูมิใจ อ๋อ
และต้องเป็นคนที่แบบหมอเนี่ยเชื่อใจได้แล้วว่าต้องรักษาคนนี้ได้แน่นอน พูดอะไรวะ
แต่คุณหมอทำไมคุณหมอไม่ใส่แอลกอฮอล์น้ำเลย
ใส่แล้วค่ะ
มันแห้งมากเลยนะคะคุณหมออันนี้หมอปลอม
เป็นกลยุทธ์ของเขาใส่มากไปเดี๋ยวมันชุ่มไง
น่า
ใช่
เขายังไม่เปิดเลยป๊าป๊า
เปิดแล้วคุณแม่
ไม่จริงไปเปิดใหม่
คุณแม่อย่าโวยวายได้ไหมคะ เพื่อความสบายใจของคุณแม่อะ
เห็นไหมไม่ใส่
อ่ะโอเค
ไม่ใส่เลย
ใส่แล้วเห็นไหมสี
ไม่จริง Oh my god
อ่ะช่างเถอะแปะเลยเฮ้ยเข็ม
มา
เอาเข็มมาก่อนเราจะเจาะสายน้ำเกลือไม่มีเข็มได้ไง <laughs> คุณแม่ค่ะเดี๋ยวขอดีดก่อนนะคะ
ไม่ใช่ดีดอย่างนี้
แป๊บแป๊บ
คุณหมอโอเคไหมครับ
โอเคค่ะแล้วคุณโอเคใช่ไหมคะ
โอเค ไม่โอเค
เฮ้ยอย่าว่าอย่างนั้นสิคะ
คุณพ่อไม่ไหวแล้ว
ชืดโอเค
โอ้เป็นไงบ้าง
เรียบร้อยเจ็บไหมคะ
เจ็บมากเลย
ไม่เจ็บค่ะเตรียมตัวนะคะ
กูบอกกูเจ็บ
ครับ
ว้า
อ่า
วโอ้
โอ้
เครื่องมือดีมากเลย
แน่นอนค่ะโอ้
นี่ครับ
เครื่องมือดีมากคุณแม่ต้องแกว่งสิหลุดไหม โอเคถือว่าแน่นหนา
เดี๋ยวดมยากล่อมสตินะครับ
กล่อมยาดมกล่อมสติด้วย
ขออนุญาตฟังเสียงน้องในครรภ์ก่อนนะคะคุณแม่ว่าแต่มันใช้ยังไงนะคะ
อ๋อ
เอาแต้มตรงไหนนะอ๋อแต้มตรงนี้
หมอจริงไหมเนี่ย
คุณหมอ คุณหมอคะ
โอ้เสียคืนละล้านเลยนะล่าสุดคนไข้สอนคุณหมอแล้ว
แค่นี้ก็พอ
สรุปใครเป็นคุณหมอ
ใช่ใช่เดี๋ยวผมขอเครื่องหน่อยครับคุณหมอผม
เอาทำไมอ่ะ
ขอดูเครื่องหน่อย
ทำเองเลยเหรอ
คุณหมอลองฟังนะครับ
ว้ายตื่นเต้นว้า
โอ้
ยว้ายดูเสียงด้วยค่ะสิ นี่คือเสียงหัวใจใช่ไหมคะ
ใช่เอ้ยคุณหมอ
ฮะอ๋อ
อ๋อปกติไหมคะคุณหมอ
เฮ้ยทุกคนดูสิ ปกติไหมคะ
เอา
อ๋อ
คุณหมอ
ห่างขาได้เลยค่ะคิว
เดี๋ยวนะคุณแม่
อ่ะ
คุณพ่อไม่ได้คลอดนะ
ก็เธอตื่นเต้นขนาดนั้นน่ะเธอ
ไม่ใช่คุณแม่ต้องคลอดอะ
คุณแม่พร้อมยัง
คุณแม่พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อ่ะคุณแม่ค่อยทางขาออกมานะคะ
ค่ะ ไอเค
แม่พร้อมนะคะแล้วคุณหมอนับ3
ค่ะ
2 1อื้อได้เลยนะคะ
แบบ
เป็น
พร้อมนะคะ
ไหนคะ แบบเบ่งขี้หรือว่าอะไรคะ
แบบเป็นขี้เลยค่ะคุณแม่แต่ขี้ไม่ต้องออกนะคะ
ถ้าคุณแม่ไม่ไหวก็มาฟ้อง
ใช่ถ้ารู้สึกว่ามันจะลิดออกมาคุณแม่อึ๊บไปก่อนบอกคุณหมอได้โอ
อ่า
โอเค
เคนะทำใจดีๆค่ะ
ตัวเองเดี๋ยวลูกมันหลุดจริงๆทำยังไง
สู้ๆนะที่รัก เออเอาเถอะลองดูนะเพลงเราจะลองจำลองการคลอดเนี่ยต้องเบ่งฝึกเบ่งด้วยแล้วกล้ามเนื้อจะได้แข็งแรง
ได้ค่ะ ถูก
พร้อมนะคุณแม่พร้อมนะ
พร้อมนะพร้อมนะ
โอเค
คุณหมอพร้อมค่ะ
โอเค
standby เรียบร้อยพร้อม3 2 1
เออคุณแม่ อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เฮ้ย
ได้ไหมคะ
เอาไหมนะครับ
ยังค่ะเอาอีกเอาอีกค่ะ
ยังเหรอครับ
เออ
แรงอีกค่ะแรงอีก
แรงอีกแรงอีก
แล้วไหน
อุ้ย
อะไรอ่ะ
น้องโตมาก
จริงเหรอครับ
ไหนไหนไหน
จริงเหรอ
ไหนอ่ะ
เอา
เอา
อ้าว
คุณแม่
มาได้ยังไง
ฮะ
หยุด
คุณแม่
อย่าบอกนะ
มีลูกกับลูกบาส
โอ้
เลยน้องไดเม่อาจจะเอาลูกบาสมาให้ก่อน
อ๋อเอาไปเล่นอยู
อ๋อไปได้ใน่ท้อง
อ๋อ
อ่าเล่นของเล่น
อ๋อไม่น่าล่ะทำไมท้องเด้งเด้งเอาเด้งเอา
เออท้องใหญ่ท้องใหญ่
นี่อาจจะเป็นคนแรกคนที่สองนี้ใช่ปะในท้องนี้ปะ
อ่า
เอาอีกรอบอีกรอบนะคุณแม่เอาอีกใหม่นะอีกรอบนะ
อ่ะอ่ะ
เอาแล้วนะคะคุณแม่
พร้อมยังนะคุณแม่
โอเค
นับแล้วนะคะ3 2 1
เอาสู้ๆสู้คุณแม่
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้
เอา
ฮะ
เอา
โอ้ของเล่นเขาเล่นอยู่ข้างในท้องหรือเปล่าครับคุณหมอ
โอ้โหชิ้นใหญ่จังเลยคุณแม่
แปลว่าเขาชอบเล่นนะเนี่ย
รอบนี้นะคุณแม่คุณแม่รู้สึกได้ไหมว่ามาแล้ว
โอเค เออมาตั้งแต่แรกเลย
เอาละคะเอาแล้วนะคะ
ครับ
3 2 1
สู้ๆนะคุณแม่อดทนหน่อย
เอาอีกค่ะเบรกอีกแรงอีกค่ะ
เฮ้ยมาแล้วคุณหมอมาแล้วเหรอใกล้
เฮ้ย
พร้อมอีกพร้อมอีกอุ้ยอุ้ย
แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ฮะ
เฮ้ยมาแล้วเหรอ
มาเหรอ
มาแล้ว
แล้ว
ไหน ไหน
นี่ค่ะ
ไหน
ว้าว
น่ารักน่ารัก
อู้
โอ
อ่ะคุณพ่อเราอุ้ม้ค่ะ
ยคุณพ่อ
ว้ายอุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย ถือ
ตก
อ๋อตก
คุณหมอครับอันนี้ทำไมท้องไม่ยุบครับ
อ้าว
คุณเอ้ย
อันนี้
น้องเหลืองหรือเปล่า น้องเหลือง
มันเหลืออะไรอ่ะมันเหลือ
อันนี้นะ
ไม่เขาบอกว่าต้องใช้เวลาถึงจะอยู
ใช
อ๋อเหร่อครับตัว
่ คุณแม่ต้องแบบมีการออกกำลังกายร่วมด้วยนะคะใช
คือ ทางคุณเอิญ
อ๋อ
่
ไม่ได้เข้าห้องน้ำมาเป็นหลายเดือนแล้วใช่ไหมครับ
อ่าถูกต้อง
ก็เลยสะสมปฏิกูล
อ๋ออันนี้คือแบบจำลองห้องคลอด
ใช่ค่ะคุณแม
โอเคเป็น่ไงบ้างคุณแม่รู้สึกโอเคไหม
โอเค อ่ะถามความรู้สึกหน่อยค่ะ
โอเค โอเคอยู่ค่ะ
โล
แต่รู้สึกแบบว่า
ยังไงโรมานี้
หมด
อ๋อหมดเถื่อน
อะไรนะคะหมอดีเกินไปโอ้ยขอบคุณมากค่ะคุณแม่ไม่มีใครเคยชมเลยมีแต่คนด่าค่ะคุณแม่
เออใช่ อะ โอ้โห เอาจริงเหรอ คือแบบว่าคุณหมอแบบ luxury ดีมาก
เป็นเคสแรกเลย
จริงไหมคะ
เป็นแบบคุณหมอดีแล้วก็มือเบาแบบทำคลอดเก่งมาก
ชื่ออะไรครับขอทราบชื่อได้ไหมครับ
คุณหมอชื่อเหมยลี่ค่ะ
อ๋
อ๋อเมลี่นะ
ใช่
อเหมยลี่โอ
คะ
จบจากมขฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เค อันนี้ มาจากสาขาอะไรครับ
สาขา สาขาอะไรดิ
เอา
หมอเรียนบริหารธุรกิจมาพอดีว่าด้านโลจิสติกเนี้ยมันจะมีการขนส่ง
ฮะ
ฮะเราเรียนโลจิสติกมา
โลจิสติก
ใช่ค่ะ
แต่มาเป็นหมอ
พอดีว่าเรียนเพิ่มเติมมา
เดี๋ยวนะมันจบโลจิสติกแต่อยากเป็นหมอ
เออ
เออ
ใช่ค่ะ
กูจะบ้าแล้วเคสแรกด้วยนะเต็ง
เออกูว่า
ใช
ใช่ที่รักลูกเราปลอดภัยอยู่ไป
่
ปลอดภัยอยู่เนาะ
กลับบ้านเถอะเต็งเดี๋ยวจะเป็นอะไรมากกว่านี้เต็งกลับบ้านกันเถอะ
จริงเหรอ
จะกลับแล้วเหรอคะ
เอาคันนี้ ครับเดี๋ยว คุณแม่เริ่มปวดท้องแล้วครับ
มันคนถึงเวลากลับได้ละค่ะคุณหมอขา
จริงเหรอคะ
ใช่อันนี้คุณหมอจะมีเคสต่อไหมครับ
เพราะว่า
อุ้ยว่างเลยค่ะหรือว่าคุณพ่อจะลองจำลองต่อไหมคะ
โอ้โห ไม่เป็นไรครับ
คุณพ่อ เดี๋ยวให้คุณพ่อจำลองต่อเลยแล้วกันค่ะ
ได้เพราะว่าอุ้ยคุณพ่อจำเป็นนะต้องมีทักษะในการแบบว่าเนี่ยช่วยคุณแม่ระหว่างคลอด
อ่ะคุณพ่อ นั่น นั่น คุณพ่อจำลองต่อเลย
เห็นว่าจะมี มาค่ะคุณแม่ไปค่ะคุณ
อ่ะเดี๋ยวให้คุณ
นี่นะครับใจเย็นครับ
พยาบาล มาค่ะคุณ
เจนะคุณหมอ
ใจเย็นนะครับ
พ่อคุณพ่อ
คุณหมอ
ใจเย็นนะครับ
คุณพ่อคะ
คุณหมอทำอะไรผม
คุณพ่อ
เอาเข็มมาครับเอาเข็มมา
คุณหมอ
เดี๋ยวขออนุญาตวางยาสลบคุณพ่อนะคะ
ครับ
คุณหมอ
พอดีว่าตื่นตัวไปหน่อย
ฉีดมาเลยครับ
คุณหมอผมจะไม่ได้คลอด
มาค่ะ
ฉีดเลยครับ
กูไม่ได้ท้อง
มาค่ะ
ไม่ครับ
กูไม่ได้ท้อง
ฉีดไปเลย
กูไม่ได้ท้อง